สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ทั้งสามห้องนะครับสำหรับวันนี้รายวิชาหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคมสัปดาห์ที่สิบเอ็ดครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันเดี๋ยว ไปดูกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับครูจะพูดถึงเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ กฎหมายในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับมันก็มีอยู่ด้วยกันหลายฉบับนะครับสำหรับกฎหมายเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่นักเรียนควรที่จะเรียนรู้นะครับ อ่าก็จะมีพรบหรือพระราชบัญญัติป่าสงวนปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับแล้วก็จะมีพระราชบัญญัติ สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ แล้วก็รวมถึงพระราชบัญญัติ ส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ ครูก็จะพูดถึงเรื่องของพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สี่ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ สำหรับพระราชบัญญัติ ป่าสงวนแห่งชาติฉบับนี้นะครับฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ฉบับนี้เป็นกฎหมายที่จะช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้นะครับ ป้องกันการบุกรุกและทำลายป่าไม้เพราะจะส่งผลทำให้เกิดความแห้งแล้งพื้นดินพังทลายรวมถึงลำน้ำตื้นเขินนะครับหรือเกิดอุทกภัยได้อันเป็นผลเสียหายจาก การเกษตรและเศรษฐกิจของประเทศ ดังนั้นพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติก็ได้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการควบคุมดูแลรักษาป่าสงวนนะครับ ซึ่งสามารถสรุปสาระสำคัญพอสังเขปได้ดังนี้หนึ่งเลยนะครับห้ามบุคคลใดๆเข้ายึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออาศัย ในที่ดินนะครับหรือการก่อสร้าง การแผ้วถางการเผาป่าการทำไม้ การเก็บหาของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับห้ามหรือกระทำการด้วยประการใดๆอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติ ยกเว้นกรณีดังต่อไปนี้นะครับยกเว้นเสียแต่ว่าได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมป่าไม้นะครับอนุญาตยังไงโดยเห็นชอบจากคณะกรรมการพิจารณาการใช้ประโยชน์ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับก็คือ ได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมป่าไม้ให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเข้าทำประโยชน์หรือเข้าไปอยู่อาศัยในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ได้คราวละไม่น้อยกว่า ห้า ปี แต่ไม่เกินระยะเวลา สามสิบ ปีนะครับ แต่ทั้งนี้ถ้าเป็นการเข้าไปทำประโยชน์เกี่ยวกับการทำเหมืองแร่นะครับ ตามกฎหมายว่าด้วย แร่นะครับ จะเข้าทำประโยชน์หรือ อยู่อาศัยได้คราวละไม่เกิน สิบ ปีนะครับ อยู่อาศัยทำประโยชน์ได้คราวละ ไม่เกิน สามสิบ ปี แต่ถ้าไปทำเหมืองแร่ตามกฎหมายก็ ทำได้คราวละไม่เกิน สิบ ปีนะครับ แล้วก็ สอง นะครับ ในกรณียกเว้นนะครับ สอง ได้รับอนุญาตจาก พนักงานเจ้าหน้าที่ พนักงานเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจนะครับ อนุญาตให้บุคคลใดๆทำไม้หรือเก็บ หาของป่านะครับ ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับ สาม ในกรณีที่ป่าสงวนแห่งชาติทั้งหมดหรือบางส่วนนะครับ มีสภาพเป็นป่า ไร่ร้างเก่าหรือทุ่งหญ้านะครับ หรือเป็นป่าที่ไม่มี ไม้มีค่าขึ้นอยู่ หรือมีไม้มีค่าที่มีลักษณะสมบูรณ์เหลืออยู่เป็นส่วนน้อย และป่านั้นยากที่ จะกลับฟื้นคืนดีตามธรรมชาติ ให้ถือว่าป่าสงวนแห่งชาตินะนั้นนะครับ ดังกล่าวนั้นเป็นป่าเสื่อมโทรม เมื่อจำเป็นต้องปรับปรุงฟื้นฟูสภาพเสื่อมโทรม ให้รัฐมนตรีประกาศกำหนดเขต ป่าเสื่อมโทรมทั้งหมด หรือบางส่วนให้เป็นเขตปรับปรุงป่าสงวนแห่งชาตินะครับ รวมถึง นะครับ การเข้าไปทำประโยชน์ในเขต ปรับปรุงป่าสงวนแห่งชาตินะครับ ประชาชนจะเข้าไปอยู่อาศัยหรือทำประโยชน์ในเขตปรับปรุงป่าสงวนแห่งชาติได้กรณีดังต่อไปนี้หนึ่ง ถ้าบุคคลใดได้เข้าไปทำประโยชน์หรืออาศัยอยู่ในเขตดังกล่าว อยู่แล้วจนถึงวันที่ประกาศกำหนดให้เป็นเขตปรับปรุงป่าสงวนแห่งชาติ เมื่อบุคคลดังกล่าวร้องขอและอธิบดีกรม หรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมายเห็นว่าบุคคลดังกล่าวนั้นยังมีความจำเป็นเพื่อการครองชีพ ก็มีอำนาจอนุญาตให้เป็นหนังสือให้บุคคลดังกล่าวนะครับทำประโยชน์และอาศัยต่อไปในที่ที่นั้นนะครับได้นะครับ แต่ต้องไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อหนึ่งครอบครัวนะครับ และมีกำหนดเวลาคราวละไม่เกิน ไม่น้อยกว่า ห้า ปี แล้วก็ไม่เกิน สามสิบ ปีนะครับ อันนี้คือการเข้าไปทำประโยชน์ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ พระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่า พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่ง เอ่อ ฉบับที่สามนะครับ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ อ่า พรบฉบับนี้นะครับ ก็ได้มีบทบัญญัติเกี่ยวกับการห้ามมิให้ผู้ใดล่าหรือพยายามล่าสัตว์ ป่าสงวนหรือสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ห้ามยิงสัตว์ป่า ห้ามเก็บ หรือห้ามทำอันตราย หรือรวมถึงมีไว้ครอบครองซึ่ง รังของสัตว์ป่า หรือ หรือซากของสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ห้ามมีไว้ในครอบครอง ซึ่งสัตว์ป่าสงวน สัตว์ป่าคุ้มครอง ซากของสัตว์ป่าสงวน หรือซาก ซากของสัตว์ป่าคุ้มครอง เว้นแต่จะได้รับการยกเว้น หรือได้รับอนุญาตตามบทบัญญัติของกฎหมาย รวมทั้งห้ามมิให้ผู้ใดค้าสัตว์ป่าสงวน ค้าสัตว์ป่าคุ้มครอง ค้าซากสัตว์ป่าสงวน รวมถึงซากสัตว์ ป่าคุ้มครองนะครับ หรือห้ามผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากซากของสัตว์ป่าดังกล่าว เว้นแต่ได้รับการยกเว้นนะครับ ตามบทบัญญัติของกฎหมายสัตว์ป่าคุ้มครองบางชนิดนะครับ แนวทางในการปฏิบัตินะครับ ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ามีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ห้ามมิให้ผู้ใดล่าสัตว์ป่า ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าสงวนหรือสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ หรือมีไว้หรือเก็บนะครับ หรือทำอันตรายแก่รังของสัตว์ป่า เว้นแต่จะกระทำเพื่อการศึกษาหรือวิจัยทางวิชาการ สอง ห้ามมิให้ผู้ใดเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ยกเว้น พนักงานเจ้าหน้าที่หรือพนักงานอื่นใด ซึ่งต้องเข้าไปปฏิบัติตามหน้าที่นะครับ สาม ห้ามมิให้ผู้ใดยึดถือหรือครอบครองที่ดิน หรือปลูกสิ่งก่อสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือตัดโค่นแผ้วถางเผา หรือทำลายต้นไม้หรือพฤกษชาติอื่น หรือขุดหาแร่ ดินหินหรือเลี้ยงสัตว์ป่า หรือปล่อยสัตว์ป่า หรือเปลี่ยนแปลงทางน้ำหรือนะครับทำให้ลำน้ำนะครับลำห้วยหนองคลองบึงท่วมหรือแห้งเหี่ยด นะครับ สี่ การกำหนด เขตห้ามล่าสัตว์ป่า บริเวณสถานที่ที่ใช้ในราชการ หรือใช้เพื่อสาธารณประโยชน์นะครับ หรือประชาชนใช้เป็นประโยชน์ร่วมกันแห่งรัฐนะครับ แห่งใดนะครับ รัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการสงวนและคุ้มครองสัตว์ ป่าแห่งชาติ จะกำหนดให้ เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ ซึ่งในส่วนของพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ หากมีความจำเป็นต้องปฏิบัติ การเพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองดูแลรักษาหรือบำรุงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเพื่อการเพาะพันธุ์นะครับ การศึกษาหรือวิจัยทางวิชาการให้อธิบดีมีอำนาจสั่งให้กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ยังมีบทบัญญัติของกฎหมายเกี่ยวข้องกับการเพาะพันธุ์นะครับ โดยวิธีการและข้อกำหนด ได้กำหนดขึ้นอย่างเหมาะสมเพื่อประโยชน์ในกิจการ สวน สัตว์สวนสาธารณะนะครับ ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าคณะกรรมการคุ้มครอง สัตว์ป่าแห่งชาติมีบทบาทหน้าที่ในการคุ้มครองนะครับ และดำเนินการให้เป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมาย การปฏิบัติตนตามกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองอนุรักษ์นะครับ ส่งผลให้ประชาชนและองค์กรต่างๆมีส่วนร่วมในการส่งเสริม และรักษาธรรมชาติและคุณภาพของสิ่งแวดล้อมนะครับ มีการจัดระบบการบริหารงานกำหนดอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการ ส่วนของรัฐวิสาหกิจ และส่วนราชการส่วนท้องถิ่นให้ ให้เกิดการประสานงานและร่วมกันอนุรักษ์นะครับ รักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กล่าวคือกฎหมาย เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนั้นมีประโยชน์หลายประการนะครับ นี่คือพรบหรือกฎหมายหรือพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับป่าไม้แล้วก็สัตว์ป่าหรือสัตว์สงวนแล้วก็สัตว์ คุ้มครองของประเทศไทยเรานะครับ วันนี้เราทำความรู้จักกฎหมายสองฉบับ สัปดาห์หน้านะครับครูจะเสริมเพิ่มเติมให้นิดหน่อยเป็นเรื่องของพระราชบัญญัติการส่งเสริมและ รักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ สำหรับวันนี้เนื้อหาสาระก็มีประมาณเท่านี้นะครับ อ่ะโอเค ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ เรื่องกฎหมายเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ มีคำถามห้าข้อครับ หนึ่ง บุคคลใดบุคคลหนึ่งสามารถนะครับ เข้าไปทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ได้นะครับ แต่ได้นานเท่าไหร่ สอง การเข้าไปทำเหมืองแร่ตามกฎหมายทำได้คราวละไม่เกินกี่ปี สาม ให้นักเรียนยกตัวอย่าง ป่าสงวนนะครับ แห่งชาติของไทยมาห้าที่ป่านะครับ ไม่ใช่สัตว์ป่า สี่ สัตว์ป่าสงวนของไทยมีกี่ชนิดมีอะไรบ้าง ห้า ให้นักเรียนเขียนบอกแนวทางปฏิบัติในเขตรักษาพันธุ์สัตว์นะครับ ว่านักเรียนมีแนวทางปฏิบัติอย่างไร มีอะไรบ้างนะครับ คำถามห้าข้อทำลงในสมุดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ขอจบเนื้อหาสาระนะครับ ของสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ